จะได้ถาม
ก็ถามเลยสิครับ
ทำไมท่านประธานมาปิดไมโครโฟนแบบนี้ล่ะ
ท่านประธานครับเป็นอำนาจของประธานครับ
มันก็ยิ่งยืนยันหรือเปล่าว่าไอ้ที่บอกว่าคาร์บอมเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านเข้าใจ มันก็ไม่ใช่เรื่อง ดังนั้นผมขออย่างนี้ฮะ ผมขอทราบชื่อหมอ ที่รับรองการรักษา ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี
มาเลยระวังรถหน่อย พี่สาว
ประเด็นถัดมาเรื่องคาร์บอม ผมก็ทราบครับ ว่าปีสี่เก้าเคยมีเหตุการณ์คาร์บอมแต่ปีนี้ปีอะไรฮะ ผมถามว่าวันนี้ ยิ่งท่านอดีตนายกรัฐมนตรี on tour ไปที่ต่างๆเนี่ย ไม่มีคาร์บอมไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยไม่มีการรักษาความปลอดภัยที่จะแน่นหนาถึงขนาดที่ว่าจะสกัดอะไรได้ยังสาประชาชนทั่วไปยังสามารถเข้าถึงอดีตนายกเนี่ย ได้ง่ายเนี่ย มันก็ยิ่งยืนยันหรือเปล่าว่าไอ้ที่บอกว่าคาร์บอมเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านเข้าใจ ถ้าท่านทวีสอดส่องท่านรัฐมนตรีนะครับผ่านท่านประธานนะฮะ ยืนยันกับผมว่ามีข้อมูลหน่วยข่าวกรองสำนักงานสำนักข่าวกรองแห่งชาติบอกกับท่านมาว่าจะมีคาร์บอมผมรับฟังฮะ แต่ผมต้องยืนยันอย่างนี้ว่าการตั้งคำถามของกระผม ในเวทีแห่งนี้เป็นการใช้อำนาจตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายที่สูงกว่า แต่ผมเคารพครับ ผมเคารพดีว่าการจะเอาข้อมูลสุขภาพของบุคคลมาเปิดกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่อง ดังนั้นผมขออย่างนี้ฮะ ผมขอทราบชื่อหมอ ที่รับรองการรักษา ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี เพราะหากเรื่องนี้มีการทุจริตเกิดขึ้น มีการใช้อำนาจหน้าที่ที่ไม่ถูกต้องเราจะได้สามารถดำเนินการกับตัวคุณหมอได้แล้วผมยืนยันกับท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรี ว่าพรบสุขภาพแห่งชาติไม่ห้ามเปิดเผยชื่อหมออย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้คือคำถามครับ
เชิญครับเชิญครับ
ท่านประธานผมจะถามจากสไลด์คือจะให้ท่านรัฐมนตรีดูผมจะได้ถาม
ก็ถามเลยสิครับ
ทำไมท่านประธานมาปิดไมโครโฟนแบบนี้ล่ะ
ท่านประธานครับเป็นอำนาจของประธานครับ ท่านถามจากคำถามได้ถ้าคุณยังพูดต่อไม่หยุดผมจะให้คุณนั่งลงนะครับ ไม่งั้นคุณต้องเชิญออกไป ท่านเข้าใจผมนะครับ ประธานต้อง ต้องดูแลการประชุมให้เป็นไปตามระเบียบนะครับ ท่านจะมาตวาดกับผมได้ไง ก็ผมผมผมได้วินิจฉัยแล้วว่าถ้าเอาขึ้นมาก็ประท้วงอีกท่านถามได้เลยครับทำไมคุณถามไม่ได้ ทำไมคุณถามไม่ได้ ไม่งั้นผมผมไม่อนุญาตผมจะปิดกระทู้นี้แล้ว
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
ผมยืนรอประท้วงนานแล้วนี่ข้อที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ประท้วงก่อนครับเชิญนั่งลงก่อนนะครับประท้วงทีหลังเอาเชิญครับท่านว่าให้จบครับ
ครับ และเราดำเนินการด้วยดีมาตลอดเราฟังกันและกันใช้สภาผู้แทนราษฎรเป็นพื้นที่ในการตั้งคำถามและตอบคำถามและท่านประธานต้องควบคุมการประชุมโดยข้อบังคับ ท่านจะใช้ดุลยพินิจบอกว่าสไลด์นี้เปิดมาเดี๋ยวจะถูกประท้วงทั้งที่มีการอนุญาตเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าไม่น่าจะถูกต้องและที่สำคัญแค่เปิดสไลด์และถามคำถามจะดำเนินการไปโดยจบเรียบร้อยโดยท่านประธานเองน่าจะเป็นผลที่ดีทั้งต่อสังคมและต่อท่านประธานและต่อสภาของเราเพียงแต่ท่านประธานวินิจฉัยว่าให้ดำเนินการต่อได้ด้วยการถามและให้ผู้ที่ประท้วงอย่างน้อยก็อดทนฟังคำถามเพื่อท่านทวีก็ตอบได้ดีมากนะครับท่านรัฐมนตรีอ่ะผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีตอบได้ครับอย่างน้อยให้ท่านได้เห็นว่าต้องตอบอะไรตามสไลด์ เราต่างได้ประโยชน์และสังคมได้ประโยชน์ขอความกรุณาท่านประธานด้วยนะครับตามข้อเก้าจริงๆให้ทบทวนอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับผมพยายามที่จะทำหน้าที่เป็นกลางแต่ขณะเดียวกันผมก็ต้อง ดำเนินการประชุมให้เป็นตามบังคับข้อบังคับด้วย